คืออีกแปลงหนึ่ง ฝนบ่ตก แล้งหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> ตาย ตายเบิดอ้อย พุ่นทั้งเทิงพุ่นแห่ง ตาย พูนไปฮอดป่าไม้พุ่นละ แปลงนี้ มันอยู่นี่มันสามแปลง สามแปลงติดต่อกัน ตัวนี้ก็แปดแปด แปดสองสิบหกสิบหก กับเจ็ด มันยี่ ยี่สิบสามไร่ อยู่ดี ยี่สิบสามไร่อยู่เนี่ย ดู ตายข้างล่างใครอยู่ แต่ว่าข้างเทิง ข้างเทิงปานนี้ตาย บนตายบนบ่อ ฝนก็ไม่ตก เนาะครับนี่ก็ได้โอ้ บรรยากาศ เป็นตะตกตะตกแต่ว่าหากบ่ตก แต่ว่ามันก็ อดบ่ได้ดอก มันก็สิตกคือเก่านั่นล่ะหากจากยามใด เคลียร์ <laughs> เคลียร์ตดหมา เคลียร์ตดหมาหลาย เคลียร์ตดหมาก็หลายโอ้ แล้งออกมาเบิ่งไร่ยามมื้อแลง นี่คืออีกแปลงหนึ่ง ปลูกใหม่ เพิ่งปลูกได้เสร็จได้สองวันนี้แหละ นี่ก็แห้งคือกัน แห้ง เดี๋ยวจะพามากวดเบิ่ง ถ้ามันซุ่มมีความชื้นนี่ก็คือโอเค โอ้นี่ ลำอ้อย ลำอ้อย ลำที่ปลูก แต่ว่าดินดีดีดินดำแปลงเนี่ยเป็นขี้ม่อน แต่ว่าส่วนเทิงๆก็มีเป็นหิน แต่ว่าหินหั่นหินไถผัดไถเข้าดีอยู่ลมอยู่เนี่ยแต่ว่าลงมาข้างล่างเออดินดำดีดียังบ่ทันมาขึ้นน้ำเดี๋ยวรอบางอีกจากอาทิตย์ถ้าฝนบ่ตกก็ต้องมาขึ้นน้ำใส่เพราะว่าแต่เราเป็นเกษตรกรอยู่แล้วเราก็ต้องดูแลว่าเออเราสิสมควรขึ้นน้ำบ่แต่ว่าแต่ว่ามันก็มีความชื้นของมันอยู่มีโอกาสเกิดแตกฮากบ่เกินอาทิตย์หนึ่งมันก็สิแตกฮากแตกตาขึ้นมาก่อนแล้วก็แตกฮากขึ้นรอมึงอีกอาทิตย์ถ้าฝนบ่ตกก็คือสิมาขึ้นน้ำ